สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับรายการ Little Plant นะครับ เป็นรายการที่จะพาทุกคนไปรู้จักเรื่องราวของต้นไม้นะครับ วันนี้เพนพาทุกคนมาอยู่ที่สวนของคุณพ่อนะครับ และเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศของสวนกันก่อนนะครับ นี้เราจะมาดูผลของ Monstera Thai Con ที่เราฟอกไปเมื่อ EP ก่อนหน้านะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ อันนี้ก็คือต้นไม้ที่เป็นฟอกเสร็จเมื่อ EP ที่แล้วนะครับ อันนี้ก็คือจะฟอกผ่านนะครับ เพราะว่าสังเกตดูดีๆวุ้นจะใสเนาะ ส่วนอันนี้ก็คือฟอกไม่ผ่านเพราะว่าวุ้นมันขุ่นนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาขวดนี้ไปให้พี่ติวเปลี่ยนอาหารให้เพื่อนๆดูกันนะครับ สวัสดีครับพี่ติว
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวพี่ติวเปลี่ยนอาหาร ต้นนี้ให้หน่อยได้ไหมครับ ได้ครับ ตอนนี้นะครับพี่ติวกำลังตัดชิ้นที่เป็นสีดำอยู่นะครับ นี่นะครับ พอตัดเสร็จแล้วทำอะไรต่อครับพี่ติว
ค่ะต่อไปนะคะตอนที่แพนตัดเสร็จแล้วใช่ไหมแพนก็จะเอาต้นไม้ที่แพนตัดอะตักใส่ลงไปในอาหารสังเคราะห์ที่มีฮอร์โมนเพื่อให้มันขยายต่อไปได้เนาะเดี๋ยวพี่จะทำให้ดู อันนี้นะคะก็จะเป็นอาหารสังเคราะห์ที่มีฮอร์โมนอยู่ค่ะ นี่เนาะเราก็จะ เอาต้นมันเนี่ยปักลงไป บนอาหารสังเคราะห์ ให้ฐานมันอะติดกับ อาหารเรียบร้อยแล้วนะคะ
ขอบคุณครับพี่ติว เดี๋ยวเราเอาอันนี้ไปเก็บไว้ที่เดิมกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนอาหารต้นนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะได้จำนวนที่เราต้องการนะครับ แล้ว เสร็จปุ๊บเราจะเอาไปอนุบาลนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่อนุบาลต้นไม้กันนะครับ ต้นไม้ที่ออกจากขวดที่จะเอามาอนุบาลไว้นะครับ ถ้าเราจะอนุบาลไว้เป็นเวลา 15 วันนะครับ และเราจะเปลี่ยนไปลงกระถางนะครับ สัปดาห์หน้าเพนจะพาทุกคนไปดูวิธีการทำสต๊อกนะครับ สต๊อกก็คืออาหารของพืชนะครับ เดี๋ยวเราไปชมตัวอย่างกันก่อนนะครับสำหรับวันนี้แพนขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ตอนนี้นะพี่ติวก็เตรียมของเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเราให้พี่ติวเริ่มกันเลยครับ
ค่ะ นี่ก็จะเป็นสต็อกอาหารนะคะ ที่เราจะเอาไว้ทำอาหารสำหรับต้นไม้นะคะ